ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube เนาะ ครับวันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆถามราคาโครงราคาเครื่องนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กันที่ อ่าร้านช่างอัดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดห้า ห้าสองห้าหกนะครับ ก็สำหรับ พิกัดที่ตั้งนะครับ ก็ตำบลบ้านนานะครับอำเภอวชิระ จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดต ให้เพื่อนๆกันหน่อยนะครับ ก็ถามกันเข้ามาเยอะมากเนาะ ผมก็ไม่มีเวลาจะทำให้นะครับ ก็พอดีวันนี้ว่างนะครับ ก็ เลยออกมา ทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับ โครงนี่ก็ พวกแถวนี้นะครับไม่รวม ไม่รวมสยามเนาะ ไม่รวมสยามสองตัวนู้นนะครับอ่า โซนนี้เจ็ดพันห้านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี่นะครับ ครับก็ค่อยๆไล่ชมกันไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ค่อยๆไล่ชมไปก่อนนะครับ ถูกใจตัวไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเนาะ ก็จะมีสวยๆหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็สยามสองตัวนี้นะครับ ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนหมื่นเจ็ดหรือหมื่นแปดนะครับ อ๋อตัวนี้ครับตัวนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เนาะ นี่เราเขียนราคาติดไว้นะครับช่างอัดเนาะ อันนี้เป็นสยาม อ่าตัวเรียบนะครับตัวธรรมดาเนาะ น่าจะไม่ใช่ตัวนูนนะครับ แล้วก็ตัวนู้นจะเป็นตัวนูนนะครับหมื่นแปดห้าร้อย นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆกันเลยนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็มีให้เลือกยังมีให้เลือกเยอะนะครับ ก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมด้านนู้นกันบ้างครับ ครับ อ่าโครง บางนาตัวนี้หมื่นพันนะครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับ เรารู้สึกว่าตัวเดียวนะครับ ก็จะแพงกว่าเขาหน่อยเนาะ นี่นะครับ บิวแล้วนะครับ อันนี้ก็ทิ้งเหล็กนะครับ แล้วก็ สาลี่นี่ก็มีขายนะครับมีให้เลือกหลายตัวนั่นเพื่อนนะ ก็ ร้านช่างอัดอยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะไม่ได้อัปเดต เครื่องโครงให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปไล่ชมเครื่องกันบ้างนะครับ ครับแล้วก็จะมีเครื่องตัวนี้นะ อันนี้คูโบต้า ตัวนี้ผมยังไม่ทราบราคานะครับเดี๋ยว เพื่อนสนใจก็โทรมา สอบถามช่างอัดได้นะครับ ตัวนี้เป็นร้อยสิบนะครับ ยังไม่ได้รื้อไม่ได้ บิวอะไรนะครับอันนี้คือมาเดิมๆนะครับ สภาพเครื่องเนาะ ครับเดี๋ยวไปดูเครื่องข้างในกันครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับช่างอัดนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยววันนี้ให้ช่างอัดแนะนำเครื่องให้นะครับ ว่าตัวไหน
มีหลายหลายราคา
ตัวไหนราคาเท่าไหร่ตัวไหนราคาเท่าไหร่นะครับ
มีมีตัวนี้เลย ดี ไอ ร้อยยี่เอ้ย ดี ไอ ร้อยเอ้ย ดี ไอ เก้าศูนย์
เอาศูนย์นะ
เดิมเดิมไม่แกะ
ครับ
อ่าเดิมแท้ไม่แกะเลยดีเครื่องยังเดินหอบอยู่เลย เนี่ย
ตัวนี้เครื่องสวยครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้สองหมื่นพันเลย
สองหมื่นพันนะครับ
อ่าแล้วก็ นี่ร้อยสิบห้า วาย เอ็ม เดิมเดิม สองหมื่นหก
ครับ สองหมื่นหกนะครับ
อ่าเดิมเลยครับสินพันเดิมหมด
นี่นะครับ
ติดดีครับ แล้วก็มานี่ร้อยห้าร้อยห้าตัวนี้ก็เดิม
เดิมนะครับ
เดิมไม่แกะเหมือนกันสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่นะครับ
สองหมื่นสี่ แล้วก็มาร้อยห้าร้อยห้า วาย เอ็ม ตัวนี้เป็นมือหมุนหน้า ว าย เอ็ม กองทองครับสองหมื่นห้าห้าร้อย
สองหมื่นห้าห้าร้อยนะครับอ่า
อ่ารู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะ
ตัวใหม่นะครับ
อ่า
ตัวใหม่ นี่ครับ
แล้วก็มา อาร์ ที อาร์ ที เก้าศูนย์ครับอันนี้อันนี้ก็เดิม
อาร์ทีเก้าศูนย์
เดิมไม่แกะเหมือนกัน
อันนี้ก็เดิมนะครับ
อ่านี้หมื่นกว่าบาทครับหมื่นเก้าห้าร้อยเดิมไม่แกะ
ไม่ได้แกะไม่ได้รื้อนะครับ
ได้
ก็คือมาสภาพเดิมๆเลยนะครับ
น่ามาสภาพอย่างนี้เลยครับ
นี่นะครับ
พันดี
ครับ
ปั๊มยังไม่ขยับเลย
อืมนี่ครับ ก็ช่วงนี้ฤดูการทำนาแล้วนะครับ
ใช่ แล้วก็มาตัวนี้อันนี้ของเพิ่งมาเมื่อเช้าอันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เลยครับเก้าห้า พวงมาลัยยังไม่ออกเลย <laughs> หมื่นสี่ห้าร้อยครับอย่างเงี้ยอันนี้ติดดีเลย
อืมอันนี้คือ
อ่า
เพิ่งมาลงมาเช้านี้นะครับ
เพิ่งมาลงมาเช้าครับเนี่ยยังไม่ได้ล้างไม่ได้เลยเลยเก้าห้า
นี่ครับ เก้าห้านะครับ ต่อไปเลย
กว่าบาท มาตัวนี้ตัวนี้ร้อยสิบห้าครับตัวร้อยสิบห้า วาย เอ็ม อ่าอันนี้อันนี้เป็นเครื่อง ในเดิมนะแต่เก็บสี
เก็บสีนะครับ
เก็บสีให้ใหม่ครับ
ก็คือข้างในนี่ไม่ได้รื้อทำอะไรนะครับ
อ่าข้างในไม่ได้รื้อเลยแต่เครื่องแน่นดีอะไรดี
ครับ
ครับเก็บแต่สีอย่างนี้ก็สองหมื่นเจ็ดครับเนี่ย
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดนะครับ
สองหมื่นเจ็ด ร้อยสิบห้าอันนี้เก้าห้าหมื่นสี่ห้าร้อย
อันนี้หมื่นสี่ห้าร้อยเก้าห้านะครับ
เก้าห้า แต่มีตัวนี้พระเอก อันนี้หลุดจำนำครับเนี่ย
นี่ อันนี้หลุดจำนำนะครับ
อ่าตัวนี้จะแพงหน่อยสองหมื่นแปดห้าร้อยเป็นตัวใหม่นะพี่นะเดิมไม่แกะ เดิมไม่แกะเลยตัวนี้นิ่ม
นะครับ
อันนี้ของลูกค้ามาจำแล้วมันหลุด
ครับ
ต่อมาตัวนี้ตัวนี้เป็นเจ้าพลัง
มีเจ้าพลังนะครับ
อ่าเจ้าพลังร้อยสิบห้าตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นร้อยสิบห้าอยู่ที่หมื่นเจ็ดครับ
ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่นะ
อ่าตัวนี้เป็นตัวเจ้าพลังใช่
เจ้าพลังไม่ค่อยได้เห็นเห็นแต่ส่วนมากก็
เป็นเจ้าโลกนะ
เป็นเจ้าโลกนะครับอันนี้เจ้าพลังนะครับ
ใช่ นี่เป็นเจ้าพลังร้อยสิบห้า หมื่นกว่าบาท ตัวนี้เป็นเก้าศูนย์เก้าศูนย์ตัวนี้อยู่ที่หมื่นแปดห้าร้อย
ครับ
จะเป็นจะจะเก่ากว่าตัวนู้นรุ่นนึง อันนี้จะเป็นหางแดง
หางแดงนะครับ
อ่าตัวนู้นจะเป็นหางขาว
ตัวนู้นจะเป็นหางขาวนะครับ
อ่า
อ่า
ครับแล้วก็ร้อยสิบร้อยสิบฟิตใหม่ครับตัวนี้เป็นเครื่องซ่อม ซ่อมใหม่หมดมันเครื่องอะไรภายในล้างให้ใหม่หมด หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ
อ่า ประมาณนี้นี้ร้อยสี่สิบ
ไปครับ
อาร์ ที ครับ
อาร์ ที ร้อยสี่สิบนะครับ
อ่าร้อยสี่ เป็นเครื่องแท้นะพี่นะไม่ใช่ไม่ใช่โกลเด้นนะเป็นเครื่องคูโบต้าแท้เป็นซ่อมในรับประกันพี่ อันนี้อยู่ที่สามหมื่นสาม
มีประกันนะครับ สามหมื่นสามนะครับ
สามหมื่นสามแล้วก็โครงสยาม
โครงสยาม
สยามตัวนี้ร้อยส่งเชียงใหม่ครับเนี่ยผมขายไปหมื่นหก
หมื่นหกนะครับ
ร้อยส่งเชียงใหม่
อันนี้ขายแล้วใช่ไหม
อ่านี่ขายไปแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วนะครับเพื่อน
อ่าล้อส่งเชียงใหม่ครับแล้วเหลือเหลือตัวนี้ครับ
ๆอ๋อตัวนี้
ตัวนี้ก็หมื่นหก
หมื่นหกเหมือนกันนะครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น วาย เอ็ม ร้อยห้าพี่ตัวเนี้ย ว วาย เอ็ม ร้อยห้า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าห้าร้อยนะครับตัวนี้
ผิวเดิม เครื่องเดิม
เครื่องเดิมนะครับไม่ได้ผ่านการรื้อนะครับก็
อ่า ปั๊มเปิ้มเดิมหมด
แค่เก็บสีนิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช่เก็บสีหน่อยๆ
ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือ
เออไงก็โทรโทร
หรือโทรมาสอบถามช่างอัดได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเนาะ ครับเดี๋ยวไปชมเครื่องแต่งของช่างอัดกันดีกว่าครับ นี่ครับนี่จะเป็น เครื่องของช่างอัดนะครับอันนี้ อันนี้ทำเอง
ครับ
อันนี้ทำเองนะครับ
ครับ
อ่า
เป็นเครื่องแข่งเฉย
ครับอันนี้จะเป็นเครื่องเก้าห้า
อ่าเป็นเก้าห้า
เก้าห้านะครับ
ลูกล้อ
เก้าห้าลูกร้อยชักชักร้อย ชักร้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ยังยังไม่ได้ลองวิ่งนะครับอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งประกอบเสร็จ
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จครับเพิ่งทำเสร็จ
เพิ่งทำเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ลองวิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะลองไวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าวันไหน วิ่งเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
ว่าอุปกรณ์ยังไม่ครบเลย
อ๋ออุปกรณ์ยังไม่ครบนะครับ
เดี๋ยวกำลังกำลังทำอุปกรณ์อยู่
ครับแล้วก็ตัวนี้
อ่า
ตัวนี้วิ่งแล้วนะครับ
อันนี้วิ่งแล้วครับ
วิ่งแล้วนะครับอันนี้ของ
เป็น อาร์ ที ร้อยสี่สิบครับ
อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอ่าตัวนี้เนาะ
จะเป็นร้อยร้อยชักเดิมครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นเอ่อ
ร้อยชักเดิม
ร้อยชักเดิมเป็น
เป็นร้อย
แข่ง
ทำเป็น
แข่ง standard เนาะตัวนี้เนาะ standard standard นะครับไม่ใช่ open นะครับ ตัวนี้เนาะตัวนี้ลองวิ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เห็นนะครับ
อ่า
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวมีลองวิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ก็นี่ครับก็กำลัง
สร้าง
กำลังสร้างอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ยังไม่ครบเนาะ ครับ นี่ครับโครงตัวที่
อ่า
ช่างอัดใช้แข่งนะครับ ตัวนี้ ไล่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ไล่แล้วนะครับ นี่ล้อเลย ล้อนี่ก็ สั่งทำใหม่นะครับ
ล้อครับล้อสั่งทำของของช่างอุช่างอุวังโขนครับ
ช่างอุวังโขนนะครับ
อ่า ฝีมือฝีมือครับเจ้านี้ฝีมือ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้ใช้แข่ง open
ครับ
ใช่ไหมพี่
อ่ามีไอ ผมมีโครงตัวเดียวครับทั้ง open ทั้ง
โครงตัวเดียว
standard เลยตัวเดียว
อ๋อทั้ง open ทั้ง standard ก็คือ
ครับแต่แค่เราเปลี่ยนล้อ
ตัวนี้นะครับ
ครับ อันนี้ก็ลองเราลองล้อ open
อันนี้ลงล้อ open สามสองวงสามสอง
ครับลองสามสองใบสามครึ่ง
ใบสามครึ่งนะครับ ที่ เขาใช้แข่งกันเนาะ นี่ครับก็ ผมก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนนานแล้วนะครับก็วันนี้มา เยี่ยมที่ร้านช่างอัดก็หายไปนานนะครับ
ไปนานเลย
ก็พอดีรอชม เครื่องของช่างอัดด้วยนะครับก็พอดีมากระจ๊ะเอ๋พอดีนะครับ ก็เก็บภาพมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอ
แล้วถ้าถ้า
รอชมกันนะครับ
ถ้าลูกค้าคนไหนอยากจะอัพจะอะไรเนี่ยส่งมาทำได้ครับ
อ๋อ
ทำเต็มระบบก็ได้
ถ้า อ๋อถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะทำนะครับส่ง
อ่า
ส่งเครื่องมาที่ร้าน
อ่าส่งเครื่องมาที่ร้าน
ร้านช่างอัดได้นะครับ
อ่า สเต็ปไหนได้หมดครับ
สเต็ปไหน ก็แจ้งช่างอัดได้นะครับ
ครับ
แล้วก็พวกเรื่องราคาอะไรนี่ก็ สอบถามช่างอัดได้เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งเบอร์โทรให้เพื่อนๆที่ใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนาะ ครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว รอไปชมกันนะครับ สองตัวนี้เนาะ ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ